หากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชา
สวัสดีค่ะ ชาวประเทศไทยวาไรตี้ทุกคนค่ะ วันนี้กิฟพาทุกคนมาอยู่กันที่แยกราชประสงค์ค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคมค่ะ เราจะมี car mob car park จุดเอ่อสามจุดใหญ่ๆ นั่นเองนะคะนั่นก็คือที่อยุธยา อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและที่นี่ค่ะ คือแยกราชประสงค์นั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็มีการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะเคลื่อนขบวนค่ะสำหรับ car mob car park ของเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะ
วินมอไซค์วินมอไซค์ วินมอไซค์วินมอไซค์ จะสัมภาษณ์เขา พี่วิน ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ วันนี้พี่วินมาทำอะไรคะ
มาหาขับรถหาเงินครับ
มาหาเราหาเงินตอนนี้สถานการณ์การเงินของพี่วินเป็นไงบ้างคะลำบากไหม
ครับ จากวันละสองพันเหลืออยู่วันละสองร้อยห้าสิบครับ
ไหวไหมพี่
เออ
ไม่ไหว
ไม่ไหวครับ ขายที่ขายนาขายทุกอย่างหมดแล้วครับ
โอเคค่ะพี่โอ้ขอบคุณค่ะ
ซื้อเสื้อ
ไปด้านหน้า
อ่ากราบวิงวอนด้วยนะครับ เพื่อเป็นระเบียบนะครับ อ่า รักกันมาก ๆ ครับ เบียดกันหน่อยๆนะครับ ที่กันเข้านะครับ
กำลังบันเทิงอยู่ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ทำไมครับ
ตอนนี้พี่วิ่งวินอ่ะเป็นยังไงบ้าง
โอ้รายได้หายหมดครับ
เมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างคะถ้าเป็น
เมื่อก่อนดีเลยวันครึ่งวันเจ็ดแปดร้อยตอนนี้ครึ่งวันก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยเต็มที่
ก็คือไม่ได้เลยเลยเหรอ
ไม่ได้เลย เพราะบริษัทห้างร้านปิดหมด
ค่ะ แล้วของพี่วิ่งปกติวิ่งอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อซอยโรงแรมเอเชีย
อ๋อ แล้วตอนเนี้ยหลังจากที่แบบมีการระบาดโควิดหลังจากที่ได้รัฐบาลประยุทธ์มาตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันมันเป็นยังไงบ้างอะคะเศรษฐกิจ
โอ้ลำบาก ลำบากครับลำบากแน่นอน ลำบากที่สุดไม่เคยอย่างนี้เลย
อ่าฮะ
ขอให้ลูกสาวตกงานด้วยธรรมดาได้เงินเดือนลูกสาวเดือนละห้าพันลูกสาวตกงานจบ
อ่าฮะแล้ววันเนี้ยพี่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่พี่อยากจะพูดกับรัฐบาลได้คือพี่อยากจะพูดอะไรกับเขาบ้างคะ
ก็คือ เปลี่ยนผู้บริหารใหม่คือนันนายลาออกเลย แค่นั้นน่ะเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ ไว้อีกหลายเรื่องเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ต้องเปลี่ยนนายกก่อนเพราะว่าบริหารไม่เป็น
คือพี่มองว่าถ้าการเปลี่ยนนายกในวันนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นจริงๆเหรอคะ
ผมว่าดีนะเพราะเอาเอาคนเอาคนที่ว่ามองมองมองการไกลมองเป็นผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ vision เนี่ย มันดูแล้วมันน่าจะดีกว่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เปิดทางให้ประชาชนเอาเอาหลากหลายความคิดมาคุยกันมาแก้กันเนี่ยมันก็ มันน่าจะไปได้ แต่มาดันทุลังเนี่ยประชาชนไม่ยอมรับอะไรเงี้ย มันก็เป็นอย่างนี้ไม่จบ
แล้วพี่คิดว่าถ้าวันนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็เลือกที่จะไม่ออก
เอาไม่ออกมันก็มันก็คนจะต้องเป็นอย่างนี้ไปมันก็ลำบากอ่ะ เมืองไทยมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครยอมใครแล้วตอนเนี้ยดูแล้ว
ได้ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ เป็นเชฟ
ครับ
คือปกติเป็นเชฟ
ใช่ครับ เป็นเชฟครับ
แล้วแล้วทำไมวันนี้ถึงได้ออกมาร่วมกัน car mob กันขนาดนี้คะ
เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วพี่ มัน มันไม่ไหวกับรัฐบาลชุดนี้แล้วครับ อยากจะออกมาไล่ครับ
แล้วตอนนี้การทำงานของเราอ่ะมันยังโอเคอยู่ไหมรายได้
มันไม่โอเคแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ปิดหมดเลยครับ เพราะไม่สามารถที่จะทำงานได้ครับ
ตอนนี้คือไม่มีเงินเลย
ใช่ครับ คือไม่มีเงิน เงินเลยครับ แล้วก็
เออถ้าวันนี้อยากจะบอกอะไรประยุทธ์บอกว่า
บอกว่าไปได้แล้วครับ เพราะว่าประชาชนไม่ไหวแล้วครับ
แล้วถ้าเขาไม่ไปทำไงอ่ะ
ไม่ไปก็ต้องไล่ครับ
ก็จะไล่ไปเรื่อย
ใช่ ไล่เรื่อย ๆ จนกว่าจะไปครับ ใช่ครับ
ถนนนะคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีครับ เพราะว่ามีคนมาหลากหลายมากเลยครับ
แล้ววันนี้กลัวบ้างไหมคือหวั่นใจบ้างไหมว่าจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ก็ไม่ ไม่ ไม่กลัวนะครับ เพราะว่าเรามาที่แบบว่าสันติดีครับ
สำหรับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับรัฐบาลประยุทธ์ชุดนี้ค่ะ
เขาบอก เขา เขาบริหารไม่ ไม่ ไม่ได้เรื่องเลยครับ พูดตรง ๆ เลยครับผม เพราะว่าคนเขาแบบเดือดร้อนกันมากมายเลยครับ
ถ้าอยากจะฝากถึงรัฐบาลประยุทธ์ได้อยากจะฝากบอกอะไรกับรัฐบาลชุดนี้บ้างคะ
ก็อยากให้ออกนะครับ เพราะว่า อยากให้คนที่แบบว่ามีความสามารถมากกว่านี้ครับ มาบริหารบ้านเมืองครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ปกติของพี่ทำทำกิจการอะไรอยู่คะ
อ๋อพี่ขายอ่าเป็นลูกชิ้นทอดค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้ การขายลูกชิ้นทอดของพี่เนี่ยการทำมาหากินของพี่มันคล่องตัวขึ้นบ้างไหมอะ
ลำบากมากค่ะแต่เมื่อก่อนขายวันละสี่ร้อยไม้นะคะหมดทุกวันทุกวันนี้สองร้อยไม้ก็ยังไม่หมดเลยค่ะแล้วเราก็ต้องเสี่ยงกับสภาวะแวดล้อมเราหลายๆอย่างค่ะ
เออแล้ว
ลำบากมาก
แล้วตอนนี้คือพี่แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าของตัวเองไปได้ยังไงอะ
คือว่าเราก็เอา มีแค่ไหนขายแค่นั้นนะคะเรามาคือว่าหนูก็เอามาแบบพอดีพอดีเอาพอประทังชีวิตอยู่ไปวันๆนะคะเราจะอัดของไม่ได้เหลือก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ตลาดบางที่ก็ปิดตอนนี้เราก็เราอาชีพแม่ค้าใช่ไหมคะก็ต้องหาแหล่งตลาดแล้วตลาดก็ปิดบ้างอะไรบ้างหาของขายก็ยากเลยค่ะหนูก็เลยเออมาช่วยแต่วันนี้เราคือมาช่วยเขาค่ะเป็นเออเพจของเพจกระเทยไม่ลูกอ่อนนะคะเป็นเออเป็นเหมือนลงบุญนะคะก็ได้แต่เพจนี้นะคะของมาช่วยหนูค่ะคือส่วนมากเขาจะเอ่อมีออเดอร์มาสั่งมาเขาจะเหมาแล้วก็แจกพวกมวลชนอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ได้ตรงนี้อีกทางหนึ่งค่ะแชร์เอ่อแจกมวลชนทุกคนมีข้าวมีน้ำมีอะไรหลายๆอย่างจ้ะหนูก็ได้เอ่อตรงนี้ขอช่วยเหลือนิดหน่อยอะค่ะอันนี้หนูก็มาช่วยเขาเขาช่วยหนูหนูก็มาช่วยเขาบ้าง
อืม อืม อื ม อ๋อ อืม แล้วสำหรับพี่คิดว่าถ้าวันนี้เรายังมีนายกที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่พี่ว่าพี่จะต้องเป็นยังไงต่อไป
พี่ก็แย่ลงอะค่ะมีบ้านมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถไม่นอนนี่ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะเดี๋ยวจะส่งค่ารถก็ไม่พออะไรก็ไม่พอค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างแต่แย่มากๆจริงๆนะคะ จากเมื่อก่อนพี่เป็นอ่าทำงานกลางคืนนะคะทำงานในผับพี่ได้ต้องออกมาเป็นแม่ค้าค่ะ
ถ้าวันนี้ เออแล้ว
แย่ไปหมดเลย
แล้วทุกวันนี้พี่มองว่าถ้าเกิดว่าเรายังเจอสถานการณ์ของโควิดที่เขายังแก้ไขไม่ได้อยู่อีกเนี่ยเศรษฐกิจของคนไทยของเราจะเป็นยังไงต่อไป
โอ้โหมุดลงดินเลยค่ะอย่างนั้นค่ะแย่มีแต่ลงกับลงเลยค่ะไม่เห็นไม่มองไม่เห็นทางเลยค่ะตอนเนี้ยว่าจะเป็นไงต่อไปมันมีแต่แย่กับแย่ลงหลายๆอย่างคือบ้านเมืองเราตอนเนี้ยมันมันเหมือนมันเกิดอะไรขึ้นมาพร้อมๆกันหลายๆอย่างตอนนี้ก็งงไปหมดเลยอะค่ะจากไม่เคยเป็นดันมาเป็นนะคะทั้งโรคทั้งเศรษฐกิจทั้งความวุ่นวาย แย่ก็คือ ทางลบหมดเลยอะไม่เห็นทางบวกเลยค่ะตอนเนี้ย
อืม สำหรับพี่คิดว่าอนาคตของคนไทยของเราถ้า ถ้ายังเป็นอยู่อย่างเงี้ยจะเป็นยังไงต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเอ่ยอะไรเอ่ยวัคซีนเอ่ย
โอ้โห เรื่องการศึกษาตอนนี้ก็เด็กนักเรียนเรียนออนไลน์มันไม่เหมือนกับเรียนจริงนะคะการศึกษาก็ว่าแย่ลงอะค่ะเด็ก โรงเรียนตอนนี้ยังไม่มีเปิดไม่มีหนทางอะไรเลยแล้วเรื่องวัคซีนอย่างเงี้ยก็ยังไม่ทั่วถึงทุกคนนะคะ มันก็
พี่ได้ยัง
มันหลายอย่างอ่ะพี่พูดไม่ออกอ่ะบางทีมันอยู่ในใจมันก็พูดไม่ออกอ่ะจ้ะ มันคือคือตอนเนี้ยคือแย่ไม่มีอะไรความคืบหน้าดีแต่ขออยากให้เขาปรับปรุงให้ดีกว่านี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปได้จริงๆคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วไหมคะ
น่าจะดีนะคะ เพราะ มันน่าจะดีขึ้นนะคะตอนนี้ก็คือว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อืมก็คือคิดว่าตอนนี้คือสิ่งที่อยากเรียกร้องข้อเดียวคือ
ออกไป
เยี่ยม ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่คือความรู้สึกร่วมกันของประชาชนที่ไม่อาจจะยอมรับการใช้อำนาจบริหารของพลเอกประยุทธ์ได้อีกต่อไป แล้วเราได้รับความร่วมมือจากผู้คนหลากหลายเดี๋ยวตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาในช่องทางออนไลน์เราก็จะได้เห็นว่ามีผู้คนหลายกลุ่มหลากอาชีพมาร่วมแสดงออกแสดงพลังภายใต้จุดหมายเดียวกัน เราไม่ได้รุกรานพลเอกประยุทธ์หรือไม่ได้ ทำลายตัวพลเอกประยุทธ์ทางการเมืองแต่พลเอกประยุทธ์ได้รับโอกาสจากสังคมไทยมากที่สุดและมากเกินไป จนสรุปได้แล้วว่าท่านไม่มีความสามารถที่จะรับมือวิกฤตนี้ได้ การซื้อเวลาของท่านเท่ากับการกลืนกินชีวิตคนไทย ให้เจ็บให้ตายมากขึ้นเรื่อยๆให้พินาศวอดวายในกิจการในการงานอาชีพมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเรารอต่อไปไม่ได้
มีความเป็นห่วงในเรื่องของอะไรบ้างไหมคะ
กังวลเรื่องสถานการณ์ไม่พึงประสงค์ ดังนั้นผมจึงแสดงเจตนาเปิดเผยชัดเจน หลีกเลี่ยงพื้นที่เปราะบางพื้นที่เฝ้าระวังทุกเส้นทาง แล้วพูดคุยกับ สื่อมวลชน พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ พูดคุยเรื่องเดียวกันทุกอย่างอยู่บนโต๊ะไม่มีนอกเกมไม่มีเล่นใต้โต๊ะเด็ดขาด
เดี๋ยวตรงจุดนี้นี่ทางเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือจะมีการสื่อสารยังไงกับมวลชนคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายความกับสื่อมวลชนแล้วก็ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ให้ช่วยอำนวยความสะดวกจราจรด้วยครับ
คุณณัฐวุฒิคะแต่ว่าทุกครั้งพอแกนนำยุติกลุ่มที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยเออมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้เราจะรับผิดชอบยังไงใน
หวังว่าครั้งนี้ จะได้รับความร่วมมือจากทุกคนทุกกลุ่มด้วยดี ผมขอร้องแล้วครับ เปิดพื้นที่การต่อสู้นี้ให้กับคนทุกกลุ่มได้ แสดงพลังด้วยกัน รูปแบบของการเผชิญหน้าไม่ใช่เรื่องพึงประสงค์ของใครทั้งสิ้น และมันก็จะทำให้มวลชนจำนวนมากไม่สามารถเข้าถึงไม่สามารถเข้าร่วมได้ ดังนั้นขอร้องกันจากใจตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเคลื่อนขบวน หกโมงเย็นบีบแตรเสร็จแยกย้ายกลับบ้านโดยสงบเรียบร้อยทุกคนทุกกลุ่มทันทีครับ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพราะว่าทุกครั้งก็จะมีการนำตำรวจควบคุมฝูงชนมาเผชิญหน้าจะฝากอะไรถึงตำรวจคะ
ผมเข้าใจว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะอยู่ในที่ตั้งตามสถานที่เฝ้าระวังต่างๆแล้วก็อำนวยความสะดวกเรื่องการเคลื่อนขบวนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการจราจรแล้วก็ด้านความสงบในเส้นทางต่างๆเราไม่มีเงื่อนไขใดๆที่ต้องเผชิญหน้ากันแล้วคู่ต่อสู้ของเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่ข้าราชการ
คุณณัฐวุฒิมองยังไงกับการเผชิญหน้ากันทั้งสองฝ่ายแล้วก็บางกลุ่มเองผู้ชุมนุมก็มองว่าอาจจะต้องใช้ความรุนแรงจนถึงจะไปจุดจบกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อรัฐเผชิญหน้ากับประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่าและเกิดความรุนแรง รัฐปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ แล้วก็ต้องเรียนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นฝ่ายผู้ชุมนุมเองก็น่าจะถึงวาระที่ได้ทบทวนและก็ถอดบทเรียนการต่อสู้ที่ผ่านมา ผมยืนอยู่ข้างประชาชนผมยืนอยู่ข้างคนหนุ่มสาว ดังนั้นผมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยุติความรุนแรงทันทีโดยเริ่มต้นที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ต้องแสดงความจริงใจแสดงมาตรฐานในการปฏิบัติหน้าที่ออกมาให้ประชาชนได้เห็น เห็นนะครับ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ขบวน car mob แยกราชประสงค์นะคะ ก็ได้เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า จริงๆเนี่ยเราเคลื่อนขบวนไปได้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ต้นขบวนเนี่ยตอนนี้เท่าที่ได้ฟังข่าวมาคืออยู่แถวแถวคลองเตยแล้วนะ แต่กลางขบวนคือกิ๊บต้องบอกว่ากิ๊บอยู่ตรงกลางขบวน เลยแยกราชดำริมานิดเดียวเอง นะคะ ตอนนี้สองข้างทางเนี่ยพูดได้เลยว่าเราเห็นรถที่เป็นรถมาร่วมขบวน car mob เนี่ยเยอะมากๆ แต่ละคันก็จะมีสติกเกอร์ติดด้วยถ้อยคำต่างๆ มีการแต่งรถด้วยคำพูดต่างๆ ก็ทำให้เราดูแล้วมันเป็นสีสันที่อ่าน่าสนใจนะคะ บางคันเนี่ยที่กิ๊บมองไป เอ้ยวันนี้เราเจอรถหรูด้วยนะ ก็จะมีทุกแนวทุกแบบตั้งแต่ รถเล็กจนกระทั่งถึงเป็นรถหรู เริ่มตื่นตัวแล้วก็ออกมา car mob กับเรา แสดงว่ามันน่าจะต้องมีอะไรแล้วแหละ มันน่าจะต้องถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สำหรับวันนี้กิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เราจะไปสิ้นสุดได้ถึงตรงไหน ประชาชนที่ที่ที่ขับรถ ผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ย เราก็เห็นประชาชน ที่อยู่ข้างทางอ่ะออกมาโบกไม้โบกมือออกมาชูสามนิ้วให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะเห็นแบบบางคนเขาก็ตะโกนมาแบบเอามาเยอะเอามาเยอะแบบเออว่ะก็แสดงว่า วันนี้ประชาชนคงรู้สึก อัดอั้นคงรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอันนี้ก็คือคิดเอานะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นภาพตามรายทางกันอีก อีกเยอะ เนาะเดี๋ยวเก็บมาให้ดูดีกว่า ทุกคนคะ หลังจากที่เราเคลื่อนขบวนจากราชประสงค์มาตามเส้นทางเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ มาอีกอีกหนึ่งจุดนะซึ่งตอนนี้ก็มีความวุ่นวายพอสมควรนั่นก็คือเส้นของวิภาวดีรังสิตนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้กิ๊บกำลังจะมุ่งหน้าไปทาง ไทย พี บี เอส นะคะตอนนี้ก็อยู่แถวเส้นของวัดเสมียนนารี ซึ่งจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งของมังกรลายจุด อีกประมาณไม่ถึงสิบนาทีจะเป็นกิจกรรมจบปิด car mob car park ในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จบการจบกิจกรรมของเรานั่นก็คือเมื่อเวลา หกนาฬิกานะคะหรือว่า สิบแปดนาฬิกาตรงนะคะเพลงชาติคือเราจะหยุดรถและพร้อมใจกันกดแตรเท่ากับความยาวของเพลงชาตินั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้กิจกรรมก็ยุติกันเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ต่างคนต่างกลับบ้านบ้านใครบ้านมันแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านั่นเองค่ะ